สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 해찬ครับ
สวัสดีครับมาร์คครับ
สวัสดีครับเจมครับ
สวัสดีครับผมชื่อเทยงครับ สวัสดีครับยูตะครับ สวัสดีครับเทครับ
สวัสดีครับจงครับ สวัสดีครับ도영ครับ
ต้องบอกว่านี่คือการกลับมาในรอบ 5 เดือนของ NCT127 นะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะกลับมาในรอบนี้
5개월 만에 태국을 와주셨는데 기분이 어떠신지, 보고 싶진 않으셨는지.
아, 네, 우선 태국에 계신 우리 시즈니 여러분을 다시 만날 수 있어서 너무 좋고요. 무엇보다 여기 MC분과 또 다시 만나서 너무 반갑습니다.
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสกลับมา แล้วก็เจอแฟนๆชาวไทยก็คือซีซันนี่ชาวไทยทุกคน แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่นุ้ยอีกครั้งหนึ่งด้วย
ดีใจเหมือนกันฮะ
마찬가지로 너무 기쁘시대요.
ปีนี้เราเจอกันหลายรอบเหมือนกันนะฮะ
자주 보는 것 같아서 너무 좋으셔가지고
저도 너무 보고 싶었어요.
ใช่
คิดถึงมากเลย
ถึงไหมฮะ
보고 싶었어요.
แต่มี 3 คนที่ไม่ได้เจอเลย ก็คือโดแจจองเนี่ยไม่ได้เจอ
도재정이 세 번을 못 만났다고 계속 지금 어제 얘기를 괜히 비꼬와서 하시는 거예요. 네.
อ้าว <laughs> เพิ่งเจอเมื่อวาน
어제 만났잖아요. 어제 만났잖아요.
แซวเล่นแซวเล่น
안 만났다고 네, 장난치신 거라고. 네.
เออคิดถึงอะไรในเมืองไทยที่สุดฮะ
태국에 뭐가 제일 보고 싶었어요?
당연히 우리 시즈니 분들 아닐까 싶어요. 우리가 태국 올 때마다 되게 환영을 많이 해주시는데 그때마다 너무 좋습니다.
ก็คือซีซันนี้ชาวไทยของพวกเรานี่แหละครับ ก็คือคิดถึงที่สุดคิดถึงมากมายเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เรามาต้อนรับอบอุ่นมากมายจริงๆ
เออพอเจอแฟนๆชาวไทยแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
오랜만에 태국 팬분들 만나셨을 때 기분 어떠셨어요?
일단 환호성부터가 너무 뜨거워가지고 그리웠다는 느낌밖에 없었어요.
ก็คือเสียงกรี๊ดของทุกคนนี่คือสุดๆ energy ก็คือสุดๆ ก็คือคิดถึงสิ่งนี้มากๆ
ใช่ เพราะว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งที่คุณมาแฟนๆก็รอคอยเสมอ
왜냐면은 태국 팬분들 항상 기다리고 있으니까요.
พร้อมยกหลอดคอหลอดเสียงให้กับพวกคุณ NCT 127 ฮะ
가지고 있 는 목청을 다 해가지고 바치는 느낌으로 소리를 가장 많이 크게 질러주신다 고.
그 래서 우리도 여기 태국에서 무대 하려고 할 때마다 다 쓰려고 하는 것 같아요.
ก็คือพวกเราทุกครั้งที่มาประเทศไทยเวลาขึ้นเวทีเวลาแบบมีการแสดงอะไรอย่างงี้พวกเราก็จะเต็มที่เพื่อที่จะแบบส่ง energy ให้แฟนๆด้วย
ใช่ และไม่ใช่แค่แฟนๆของคุณเท่านั้น NCT เซนเท่านั้น นี่แค่นักข่าวสื่อมวลชนตรงนี้ก็เสียงดีมาก
우리 팬분들 외에 도 우리 기자님들도 목소리가 그렇게 크시고 좋으시대요.
ให้เขาลองกรี๊ดให้พวกคุณได้ไหม
한번 환호 소리 들어보고 싶어요. 우리 기자 님들의 환호 소리.
ส่งเสียงหน่อยฮะสื่อมวลชนส่งเสียงหน่อย
ครับ
แกล้งนักข่าว
기자들 놀리기 뭐 이러면서.
มาเมืองไทยรอบนี้ มีภาษาไทยอะไรที่จะมาทักทายแฟนๆชาวไทยเพิ่มเติมไหมฮะ
혹시 이제 오랜만에 오셨는데 업데이트된 태국어가 있으신지, 아니 기억하시는 태국어 있으실까요?
หนักใจ
หนักใจ
ใช
หนัก่ใจล้างหน้าจูจู
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ล้างหน้าจูจู
เออแล้วที่เมื่อวานน่ะ ที่เราเพลงนั้นน่ะยังจำได้อยู่ไหมฮะ
어 제 가르쳐드린 거 있잖아요. 노래도 있고 태국어도 있고.
ใช่ ใช่
맞아요. 이거 어제 우리 MC분이 우리 NCT 도제성 네, 기자회견에서 이 노래를 가르쳐드렸거든요. 네.
어제 그래서 자기 전에 생각이 났어요. 어제 잠들기 전에.
คุณเจยอนบอกว่าก่อนนอนเมื่อวานอ่ะก็คือ
ในหัวเหรอ
ได้ยินเสียงอยู่ในหูเพลงนี้ก่อนนอน
แล้วคุณได้สอนได้ไปบอก member คนอื่นไหม
다른 멤버들에 게 가르쳐주진 않으셨나요?
member คนอื่นบ้างไหมฮะ
우리 세 분이 다른 멤버분들에게 안 가르쳐줬어요?
네.
ยังครับยัง
ยังนะ
아직이죠?
รู้ไหมว่านักข่าวสื่อมวลชนชอบมาก
어제 반응이 너무 좋았어요, 기자분들 이.
จริงไหมจริงไหมฮะทุกคน จริงไหมฮะ จริง
진 짜로 너무 좋았대 요, 반응이.
จริง อยากฟังเป็นการประสานเสียง
ข้ามต่อไปค่ะพี่หนุ่ย
ข้ามข้อต่อไปฮะข้อต่อไปฮะไปกันต่อเลยเมื่อวานนี้ก็คือเราพบกันไปแล้ว NCT โดแจจองนะฮะที่ไอคอนสยามบรรยากาศก็คืออบอุ่นมากๆเลยเมื่อวานนี้ ที่ได้เจอกับแฟนๆเนาะถามว่า
ค่ะ
fansign เมื่อวานนี้ได้เจอกับแฟนๆแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
우리 어제 바로 아이콘시암에서 NCT 도제정 우리 기자회견도 있었고 태국 팬분들이랑 팬사인회도 하셨었는데 어떠셨는지.
일단 진짜 정말 많은 분들이 또 와주셔가지고 너무 감사했고 이게 더운데도 불구하고 정말 시간 가는 줄 모르는 좋은 시간을 보냈던 것 같아요.
ก็คือจะบอกว่ามีแฟนๆมาให้ต้อนรับพวกเราแบบเยอะมากเลยก็คืออยากขอบคุณมากๆเพราะว่าอากาศเมื่อวานก็คือร้อนมากๆเลยใช่ไหมครับก็คือเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกันเมื่อวานเนี่ยคือมันผ่านไปเร็วมากเลยก็คือ happy มาก
ฮะฮะคนอื่นๆล่ะฮะเป็นไงบ้าง
분 어떠셨어요?
저도 재현이 말처럼 정말 딱 그 팬사인회가 시작할 때쯤 뭔가 날이 좀 저물고 날씨도 덜 더워지고 해서 팬분들하고 기분 좋은 시간 보내고 왔던 것 같습니다.
ก็คือหลังจาก press con พอเราเริ่ม fansign ปุ๊บอากาศเริ่มเย็นขึ้นก็เลยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยก็คือสนุกสนานมากๆที่ได้ใกล้ชิดกับแฟนๆ
อ๋อก็คือพอ fansign พอดีเจนุ้ยออกปุ๊บอากาศเย็นเลย
DJ 누 이가 딱 다른 데 가버리니까 날씨가 너무 좋아진 그런 느낌이었나
เหรอฮะ
MC분이 딱 가니까 사라지니까
ครับ
ใช่เลย
อ๋อเขายอมรับเลยนะคือดี
ครับ 인정 하신 거예 요?
เจนุ้ยทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันร้อนใช่ไหมฮะ
MC가 있어서 아니면 분위기가 너무 막 열기가 뜨거웠나 그렇게 생각해도 될까요?
ครับ
생각은 자유라고.
เขาบอกว่าคือความคิดของแต่ละคนมันก็คือความอิสระของแต่ละคนนะคะ
อ๋อ
카카카.
นอกจาก NCT โดเจจองแล้วยังมีอีกหนึ่งคนที่กำลังจะมีอัลบั้มเดี่ยวนะฮะก็คือคุณแทยงนั่นเองกับ
그리고 곧 있으면 이제 솔로 앨범이 나오시는 우리 태용 씨
ชาลาลา
샤랄라가 나와요.
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าอัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้าง
네, 어떤 앨범인지 소개 부탁드릴게요.
어, 어렵네.
ยากแล้วครับ 언제 나오는지 네.
네, 우선은 6월 5일 날 이제 앨범이 release가 되고요. 모든 앨범 안에 저라는 사람을 담았었기 때문에 정말 멋있고 저 태용을 설명하는 그 자체의 앨범이 될 것 같습니다.
ก็คืออัลบั้มจะ release ในวันที่ 5 ของเดือน 6 นะครับ ก็คือเดือนหน้าวันที่ 5 นะครับ คืออัลบั้มจะเต็มไปด้วยความแบบความเป็นเทยงมากๆ ความเท่ของผม แล้วก็คือทุกเพลงมันจะเป็นเพลงที่อธิบายเทยง ก็คือผมนั่นเอง
เชื่อว่าแฟนๆรอติดตาม
분들이 많이 기대하고 기다리고 계실 것 같다고.
นะครับโดยเฉพาะ
นะครับ
รูปเมื่อวานที่เขาถ่ายลง IG เนาะ
어제 또
ใช่ไหมที่เขามาถ่ายในปั๊มน้ำมันน่ะ
인스타에 올리신 사진도 너무너무 팬분들이 좋아하셔가지고.
맞아요. 그리고 제가 파타야를 다녀왔었거든요.
네.
그런데 너무 정말 태국 너무 아름답더라고요.
แล้วก็เพิ่งกลับมาจากพัทยา คือจะบอกว่าประเทศไทยนี่คือแบบสวยงามมากๆเลยอะจริงๆ
ฮะฮะอยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวเมืองไทยกัน
그래서 멤버분들 모두가 태국에서 진짜 여행 많이 하셨으면 좋겠어요.
ถ้าไปเที่ยวอยากเที่ยวแนวไหนฮะภูเขาทะเล
만약에 여행을 간다면 바닷가 가고 싶어요? 산으로 가고 싶어요?
ก็
어,
ก็
อ๋อ
ก็
섬. 네, 섬으로 가고 싶다 고.
푸켓
ต้องพาเขาไปเที่ยวเกาะอะไรอ่ะ
어떤 섬으로 모셔야 되는지 지금.
เกาะอะไรดีฮะหลีเป๊ะมีอะไรแนะนำบ้างเร็ว
리페 섬도 있고.
มีอะไรแนะนำบ้างเร็วพี่สื่อมวลชนไม่รู้จักเกาะเลยเหรอฮะ
아무도 추천해주고 싶은 섬이 없냐고.
พีพีเกาะพีพี
피 섬도 태국에서 되게 유명하고.
พีพี
สวยมากอยากจะให้ไปซะตอนนี้เลยฮะคุณ
ครับ
지금 당장 갔으면 할 정도로 너무너무 아름다운 섬이래요.
สวย
오, 진짜 가고 싶어요.
อยากไปมากเลย
มีโอกาสอยากให้ไปทั้งวงเลยนะฮะ
꼭 기회 가 있으셨 으면 좋겠어요.
네.
ครับ
NCT127 ฮะจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามต่อจากนี้บ้าง
그럼 우 리 NCT127의 앞으로 활동이나 뭐 이제 기대하고 기다릴 앨범이나 이런 것도 있을까요?
약간 뭐 스포일러일 수도 있다고 생각을 하는데요. 이미 저희는 녹음을 진행 중이기도 하고 타이틀곡 또 멤버들이랑 다 같이 들어보고 결정하는 지금 시기인 것 같습니다.
ก็คืออันนี้อาจจะเป็นการ spoil นิดนึงนะครับ คือพวกเราเริ่มอัดเพลงอัดเสียงกันแล้วนะครับสำหรับอัลบั้มใหม่เพลงใหม่ของพวกเรานะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงที่พวกเรากำลังฟังหลาย ๆ เพลงเพื่อที่จะตัดสินใจเลือกเพลง title ของอัลบั้มเราด้วย
ก็น่าจะได้ติดตามกันนะแฟนๆสำหรับแฟนๆชาวไทยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ May Concert 2023 in Bangkok เนี่ยเมื่อวานนี้แอบเห็นภาพนะว่ามีการแบบว่าไปซ้อมกันมาแล้วด้วยใช่ไหมฮะเตรียมความพิเศษอะไรให้กับแฟนๆชาวไทยบ้าง
어제 보니까 또 리허설을 다녀오신 것 같은데 오늘 있을 우리 메이 콘서트 태국 팬분들을 위해서 특별히 준비하신 게 있다면 무엇일까요?
멋진 퍼포먼스와 그리고 또 우리 태국 시즈니들을 좀 더 가까이서 만나기 위해서 저희가 127이라는 곡을 할 때 최대한 또 이렇게 활용을 하고자 준비를 했습니다.
ก็คือจะบอกว่าพวกเราก็ตั้งใจเตรียม performance ทุกๆเพลงของพวกเราเพื่อแฟนๆชาวไทยที่มาในงานคอนเสิร์ตเมย์คอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ แล้วก็คือในเพลง 127 เนี่ยพวกเราได้มีแบบเดินเข้าไปหาทุกคนแบบเพราะว่าพวกเราก็อยากจะเข้าหาทุกคนใกล้ชิดมากขึ้นก็คือเดินทั่วรอบๆเวทีเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเต็มอิ่มแน่นอนสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้สำหรับแฟนๆเนี่ยนะฮะอยากให้เขาเชิญชวนเป็นภาษาไทยเลยไหม
태국어로 그러면은 팬분들 이제 만나 뵙자고 พี่จะสอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
태국어를 조금 가르쳐 주신대요.
Yes, yes.
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
พูดตามนุ้ยนะฮะ
자, 따라해 주세요.
พี่ๆครับ
พี่พี่ครับ
โอ้โหเยี่ยมมาก
너무 좋아, 너무 좋아요. พี่ๆครับ 약간 이게 본인보다 나이가 많으신 분들을 무조건 태국에서 พี่ๆ라고 부르거나 พี่라고 부르거나.
พี่พี่ครับ
พี่ๆครับ
พี่พี่ครับ
ครับ
เย็นนี้
เย็นนี้
มาเชียร์
มาเชียร์
พวกเรา
พวก
เรา
NCT
NCT
127
127
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ปรบมือฮะ
여러분들 오늘 오후에 우리 많이 응원해주러 와주세요. 그래서 너무 잘했길래 자 박수 부탁드려 했는데 박수 부탁드려까지 같이 따라했어.
เอาสุดท้ายไม่ต้องเอาสุดท้ายไม่ต้อง
마지막 ปรบมือครับ은 안 하셔도 돼.
แต่ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเก่งมากแค่พูดรอบเดียวเขาจำได้แล้วนะ
근데 태국말 너무 잘하셔가지고 한 번만 가르쳐도 바로 다 외우잖아요.
จำได้แล้วนะ
바로 지금 외워버렸죠.
PP
แน่นอน
แน่นอนนะฮะโอเคนะพร้อมนะ
자, 준비되셨죠?
ให้พูดพร้อมกันอีกครั้ง
멤버들끼리만 한번 해보세요.
พูดเองนะครับหนึ่ง one two three
PP ครับ
ค่ะ
พวกเรา NCT127 ครับ
นี่
โอ้
우리는 NCT 127입니다라고 방금 얘기하셨어요, 태용 씨가.
예.
อีกนิดหนึ่งมาสนุกด้วยกันนะครับ
มาสนุกด้วยกันนะครับ 오늘 같이 즐거운 시간 보내요. มาสนุก
มาสนุก
ด้วยกันนะครับ
ด้วยกันนะครับ มาสนุกด้วยกันนะครับ
สุดท้ายแล้วจริงๆฮะฝากอะไรกับแฟนๆชาวไทย NCT ไทยด้วยฮะฝากกับสื่อมวลชนไปได้เลยฮะ
마지막으로 우리 태국 팬분들께 한 말씀 부탁드리겠습니다.
네, NCT 127로는 정말 오랜만에 이렇게 태국에 오게 되었는데요. 정말 많은 태국 우리칠 시즈니 여러분들이 저희를 계속해서 응원해주시고 이렇게 뭔가 정말 사랑을 주시는 만큼 저희도 계속해서 열심히 활동해가지고 태국 금방 또 오도록 하겠습니다. 우선은 오늘 저희와 함께 재밌게 즐겨주셨으면 좋겠습니다. 감사합니다.
ก็คือพวกเรา NCT127 ก็คือไม่ได้มาประเทศไทยนานนะคะ ก็คือขอบคุณสำหรับความรักแล้วก็ความรักที่ทุกๆ คนให้มาแฟนๆชาวไทยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ พวกเราก็จะตั้งใจทำงานเพื่อจะตอบแทนความรักของทุกๆ คนนะคะ วันนี้ก็สนุกกันเต็มที่แล้วก็สัญญาว่าพวกเราก็จะรีบหาโอกาสกลับมาหาทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับบอกเขาว่ามาได้เรื่อยๆ มาได้ตลอดนะครับ
계속 계속 자주 자주 와주시래요.
แล้วก็แฟนๆชาวไทยพร้อม support NCT 127 เสมอ ครับ
항상 태국 팬분들은 응원하고 기다리겠다고.
ขอเสียงกับ NCT 127 ครับ
감사합니다.
ลำดับต่อไปเราจะมาถ่ายภาพนะครับกับทีมผู้บริหารของเรานะครับเรียนเชิญเลยนะครับเราจะต้องให้สื่อมวลชนก่อนเนาะแรกนะฮะเป็นสื่อมวลชนก่อนครับ
자, 우리 촬영 먼저 하겠습니다.
เย็นนี้รับรองเลยนะฮะว่าความสนุกสนานจัดเต็มแน่นอน
가운데 먼저 봐주시고 กล้องตรงกลางก่อนนะคะ
ยังไงต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยฮะ
ซ้ายนะคะ 왼쪽입니다. ขวาค่ะ 오른쪽입니다. 다시 가운데 봐주시고 สวัสดีครับ 포즈 부탁드릴게요.
왼쪽 봐주시고 ซ้ายนะคะ 네, 오른쪽 부탁드립니다. ขวาค่ะ 네, 다시 가운데 부탁드리고
เรียบร้อยไหมฮะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับ ลำดับต่อไปครับ ขอเชิญผู้บริหารจาก 54 Entertainment ขึ้นถ่ายภาพบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
우리 앞에 메인 카메라 먼저 봐주시고. 네, 뒤에도 부탁드리겠습니다. กล้องข้างหลังด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้บริหารจาก 54 Entertainment ครับ
네, 감사합니 다.
และลำดับต่อไปครับ
감사합 니 다.
ขอเชิญผู้บริหารจาก Hatchery ครับบนเวทีครับ และขอเชิญผู้บริหารจากเชฟนะครับบนเวทีครับ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันฮะ เชิญเลยนะครับ
앞에 메인 카메라부터 부탁드리겠습니다. 자, 뒤에 카메라 부탁드립니다. กล้องข้างหลังนะคะ 네, 감사합니다.
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้บริหารจาก Hatchery และผู้บริหารจากเชฟด้วยนะครับ และแน่นอนครับ ยังไงวันนี้ต้องฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับ กับเมคอนเสิร์ตของเราในค่ำคืนนี้ครับ และแน่นอนว่าจะต้องสนุกแน่นอนกับ NCT127 ครับขอบคุณครับ
감사 합니 다.
ขอบคุณครับ เชิญพักผ่อนได้เลยนะฮะเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาละฮะ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าไม่มีผู้จัดของเรานะฮะ 54 Entertainment ครับ Hatchery ครับ และเช็คนะครับ ต้องขอบคุณ